ยังอยู่ที่เรื่องราวบนท้องถนนอันนี้ก็ชวนหวาดเสียวแต่ไม่ได้มีใครเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตแต่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก รถตู้รับส่งนักเรียน ตรงฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะบอกก็คือประตูท้ายอ่ะ
ค่ะ
ท้ายเลย
ปิดไม่สนิท
ค่ะ
จังหวะออกตัวจากไฟแดงเป็นไฟเขียวเสร็จป๊าบไปแต่ทิ้งเด็กนักเรียนไว้ด้วยคุณผู้ชมรถคันหลังติดกล้องมาจับภาพไว้ได้นะครับ
ค่ะ
เออน้องนักเรียนก็เก็บคองอเข่าดีเหลือเกิน คนมาข้างหลังต้องเข้าไปปลอบ ถ้าดูไม่ผิดอ่ะ ถ้าจะล้มลักษณะนี้ได้เนี่ย มากันเนี้ยผมว่านั่งพิง นั่งพิงกระโปรงหลัง เขาเรียกฝากระโปรงไหมหรือเรียกฝาประตูเอายังไงดี
อืม
ถ้ารถตู้แบบเนี้ยข้างหลังเขาเรียกอะไร อ่าประตูหลังแล้วกัน
อ่ะ
อืม
อ่าก็ ล็อกมันน่าจะมีปัญหาปิดไม่อยู่เชื่อว่าหลายท่านถ้ารถเก่าๆหน่อยก็คงจะมีปัญหาเดียวกันคือสับไปแล้วมันไม่ลงล็อก
ค่ะ
ต้องสับกันหลายทีเลย เนี่ยคุณผู้ชมแยกเบญจมาศตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช หลังจากรถตู้รับส่งนักเรียนคันนี้พอไฟเขียวเสร็จปั๊บก็ออกตัวออกตัวเสร็จปั๊บจังหวะคงจะเป็นช่วงเร่งพอดีตรงนั้นปึ๊บ เด็กก็ หลุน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 ลงมาเลย นะครับแล้วก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยปลอบน้องแต่น้องเนี่ยยืนขึ้นมาได้ด้วยลักษณะก็คือไม่ได้เจ็บหนักมาก
ค่ะ
อาจจะมีอะไรช่วยประคองประคองหลังด้วยอยู่ด้วยพอดี ตำรวจเข้าไปตามหารถคันนี้เพราะทะเบียนก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะกล้องของรถคันที่ตามหลังมาที่ถ่ายเอาไว้ได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็เห็นทะเบียนเรียบร้อย นี่จังหวะลงมาเนี่ยน่าจะช่วยมีแบบดีน้องใส่ชุดรัดกุมด้วยนะเหมือนมีใส่เสื้อแล้วมีกระป๋องกระเป๋าอะไรช่วยรองกันอีกทีหนึ่งไม่งั้นนะเจ็บหลังตายเลย ตามไปเจอคนครอบครองรถคุณผู้ชมนายจักรพงศ์ ตัวเขากับภรรยาเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชบอกไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสุดวิสัยครับคุณตำรวจตัวล็อกประตูหลังอาจชำรุด อยากจะขอโทษนักเรียนก็ดีอยากจะขอโทษพ่อแม่ของเด็กก็ดีอยากจะขอโทษสังคมด้วยก็ดี
เที่ยวครับนะครับ
อ่า
หลังจากน้องพลัดตกจากรถตนก็รีบจอดรถริมถนนห่างจากสี่แยกไฟแดงไปไม่ถึงร้อยเมตร
คือแต่รถข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ รถมัน
แล้วก็รีบกลับไปช่วยเด็กเอาฟังเสียงเขาหน่อย
เคลื่อนตัวช้าซึ่งผมก็เบรกขวา รถมันเคลื่อนตัวช้าซึ่งผมก็เบรกขวาขึ้นมาครับทีนี้ครับปอดจงเบรกขวาแล้วทีนี้ประตูมัน
อืม อืม
เปิดถึง
อืม อืม
ที่เลยเนี่ยเด็กในรถดังเลยครับว่าเออเด็กพลัดเด็กพลัดครับ
ครับ อ๋อ
ถึงพวกก็ไปแถวรถจอด
มันเกิดจากความผิดพลาด ตรงไหนอ่ะ
อ่าน่าจะเป็นประตูหรือว่า
ประตูล็อกเสียเหรอ
ผมถึงผมจะล็อกคือว่ามัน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 ล็อกในชั้นเดียวกันนะครับปกติมันจะต้องชั้นครับ
อืม
อืม
เออถ้าบอกว่าสุดวิสัยนะ
อันตราย
เออ
คือมันห้ามไม่ได้ แต่จริงๆอ่ะถ้าเราไปดูอ่ะสภาพรถประตูหลังอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ คือถ้ามันล็อกเนี่ยมันปิดมันต้องกึ้งแน่นเลยถึงจะพิงก็ไม่ตก แต่เนี่ยกึกกักกึกกักกึกกักคือมันหลวมอ่ะมัน
เนี่ยเนี่ยก็เขาไปลองดูแล้วเขาบอกว่าลองดูว่าปิดไหมเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันปิดไหมถูกไหม
มันเออ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าปิดเหรอ ใช่ไหมล่ะ อย่างนี้สุดวิสัยเหรอ แก้ได้นี่ประมาทนี่
และและเชื่อว่าน้องคนหลังสุดน่าจะลักษณะนั่งคร่อมไอ้ม้าตรงกลางนี่แหละแต่เห็นสภาพนี้หลายคนก็ต้องบอกว่า
อืม
นี่มันรถสองแถวหรือรถตู้เอาอย่างนี้ก่อน
สามแถวด้วยซ้ำ
อ่ะขอขอขอบคุณครับ
อืม
มันอาจจะออกสามแถวด้วยซ้ำอ่ะถูกไหมอ่ะ
เออ
ดัดแปลงไหมอย่างนี้
ดัดแปลงสิ
อืม
คือปกตินะกฎหมายมีนะครับรถตู้นั่งได้ไม่เกินสิบสามคน นี่ดัดแปลงให้นั่งได้ยี่สิบคน จุกๆทำกำไรเลยจุกๆถูกไหมแล้วก็ตัวล็อกทำงานไม่เสถียรล็อกมั่งไม่ล็อกมั่งโดยมากไม่ล็อก
อืม
เออเด็กคนที่นั่งคนสุดท้ายก็
สติกเกอร์ข้างไม่ติด ไฟบนไม่ติด นี่คือรถรับส่งนักเรียนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่เหรอมั้ง
อืม รถรับส่งนักเรียนแล้วยังไงอะ
เอาไม่เป็นไรกระจายค่าปรับไป
โอ้โหแล้ว
สี่พัน
อืม
สี่พันเอง
กับชีวิตของเด็กนะ
ชีวิตของเด็กใช่
คุณผู้ชม
สามข้อหาที่โดนปรับ สี่พัน เนี่ยคือใช้รถรับส่งนักเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาตดัดแปลงที่นั่งรถรับส่งนักเรียนไม่ถูกต้องที่จดทะเบียนไว้อุปกรณ์ส่วนควบที่ใช้ล็อกประตูรถด้านท้ายไม่สมบูรณ์ นี่ ตำรวจเขาก็ปรับอันนี้คือตามพรบของกรมการขนส่งทางบก ทางขนส่งมาดูเองส่วนทางตำรวจปรับไปอีกจุกๆ หนึ่งพัน บาท
ฮะ
ข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วสั่งให้แก้ไขรถให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไปขออนุญาตใช้รถรับส่งนักเรียนให้ถูกต้อง ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็มองโลกในแง่ร้ายเป็นผมอย่างเงี้ยคือลิฟต์รถ รถมาดัดแปลงไปแล้วอะ
ค่ะ
แล้วใครจะไปรู้อะจะไปแก้ไขอะ พ่นเพิ่นอะไรก็ไม่พ่นอะ แล้วจะมั่นใจได้ไงว่าจะไปแก้ไขอะ
อืม
จะไปขออนุญาตอะ
อ่ะแล้วเอาคลิปนี้นะ คลิปนี้นะ คือตอนแรกเนี่ยคนขับไปบอกกับแม่น้องบอกว่า อ๋อแม่ ช่วงนั้นน่ะจอดติดไฟแดงอยู่ แล้วเด็กอะตกลงมาไม่เป็นอะไรมาก แต่พอแม่มาเห็นคลิป มันไม่ได้เป็นช่วงจอดติดไฟแดงนะ ออกตัวไปแล้วใช่ไหม แล้วมีการแบบเหมือนกระชากเปลี่ยนเลนมาตรงเนี้ย แล้วเด็กถึงร่วงแม่ถึง
มันเล็กแล้วมันเล็กนี่
อ่า
ขอโทษนะ เส้นทึบไหม
อ่า เปลี่ยนเลนไม่ได้นะ
เส้นทึบไหม เส้นทึบไหม
อืม
แล้ว แล้วไม่โดนข้อหาฝ่าฝืนสัญญาณจราจรเหรอ
อืม
ทำไมไม่โดนอ่ะเส้นทึบน่ะอยู่ตรงสี่แยกเลยนะ ไปเปลี่ยนเลนน่ะจากซ้ายไปขวาตรงเส้นทึบเนี่ยเอ้าเห็นชัดเจนแต่ตำรวจปรับขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ไม่รู้ก็ตั้งข้อสังเกตเราเองนะตำรวจเขาคงเห็นคลิปเดียวกับเรามั้งหรือเขาไม่ได้เห็นเหรอหรือไม่แน่ใจ
อืม นี่คือ แล้วยังคุณผู้ชมรถรับส่งนักเรียนที่เขาต้องการจะแซงอ่ะ เขาบอกต้องการจะแซงรถกระบะคันหน้า ขณะที่ออกตัวไฟเขียวนะ
ค่ะ
แล้วเป็นรถรับส่งนักเรียนซึ่งควรจะต้องใช้ความแบบระมัดระวังขั้นสุดแบบไปช้าๆ
ไม่ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ไหม
ค่ะ
แล้วคือคันหน้าเขาก็ออกตัวเหมือนกัน ก็จะไงอ่ะ พี่ก็เบี่ยงออกมา แล้วรถของพี่เป็นแบบนี้พี่ก็เร่งแซงดีที่รถที่มีกล้องอ่ะเขาเบรกทัน
อืม เออแล้วเขาบอก
ถ้าเบรกไม่ทันนะลูกหลานเจ็บตายขึ้นมารับผิดชอบยังไงไหวอะพี่
ที่ ที่รถตู้ขนส่งนะที่เป็นแบบรถโดยสารอ่ะ เข้มงวดกันจังนี่ส่งน้องกรไปดูวินรถตู้โดยสารที่ มีกฎนะประตูด้านท้ายต้องเป็นประตูฉุกเฉินเนี่ยให้ไปดูเดี๋ยวเขาให้ดูนี่ กำหนดตามกฎของกรมการขนส่งทางบกเลยต้องมีช่องว่างสำหรับให้ออกได้สะดวก อันนี้ก็สะดวกนะ อีเคสนี้สะดวกเกินไปนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่สะดวกอ่ะ
ไม่ล็อก
อันนี้หล่น ไม่ใช่ออก
นี่เขาต้องมีช่องแบบนี้เออ
เออ
ซึ่งต้องล็อกประตูให้เรียบร้อยก่อนออกรถก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้มีการตรวจสอบไหมสันนิษฐานว่าไม่มีนะครับเอาเดี๋ยวฟังทางพนักงานขับรถของชัยนาททัวร์เล่าให้ฟังหน่อยว่าทีไอที่เข้มงวดกับพวกเขาจังเลยเดี๋ยวมันต้องมีอะไรบ้าง
ประตูนี้สำคัญประตูฉุกเฉินสำคัญครับนั่นแหละเวลาเวลาอ่าเกิดไฟไหม้เกิดอะไรเนี่ยต้องใช้ประตูนี้
อ๋อ
ประตูนี้สำคัญมาก
อันนี้มีไหมพี่
มีมีครับมี
ผมอยากเห็นนะ พาไปดูหน่อย
อ่า
นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวคุณพี่เขาพาไปดูประตูล็อกฉุกเฉินนะครับ ที่พี่เขาบอก
ต้องระหว่างเนี้ยเนี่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 ยระหว่างนี้จะไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
จะเป็นช่องว่าง
อันเนี้ยที่น้องล่วงอาจจะเป็นจุดนี้
ครับ อ่าตัวนี้มันจะมีกรล็อก
อ๋อก่อนล็อกอยู่นี่
เนี่ยมันจะมีกรล็อก กรณีนี้คือฉุกเฉินแต่กรณีของน้องนักเรียนไม่น่าจะฉุกเฉินไม่น่าจะต้องออกมาด้วย นะครับดังนั้นก็ฝากดูหน่อย บางที่เด็กแว้นขี่รถแข่งกันยังไปริบรถเขาได้เลยอย่างเมื่อสักครู่นี้จะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะกลับไปแก้ไขให้มันถูกต้องจะไปขอใบอนุญาตรับส่งนักเรียนถูกต้องวางใจกันยังไงก่อนถูกไหมชีวิตลูกหลานเราอ่ะพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไปจ้างรถรับส่งนักเรียนท่านก็ต้องดูรถลูกท่านด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเหมือนน้องเนี่ยพ่อแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกรถอย่างเงี้ยยังคิดว่าเป็นเป็นแบบ
ค่ะ
ตกธรรมดา
คนขับบอกว่า เออ เขาจอดติดไฟแดงน้องร่วงลงมาที่ไหนไม่ได้ไม่ใช่
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ